บทที่สามสิบเก้า สวดสรรเสริญ เดินมาได้ไม่ไกลนัก ก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำ ที่แห่งนี้มีรั้วรอบขอบชิด ทำจากหินศิลาแลง ตลอดแนวทุกด้านของรั้ว ถูกตกแต่งประดับประดาด้วยลวดลายไม้แกะสลัก ที่หัวเสาของกำแพง มีโคมไฟทำจากไม้ไผ่ปิดด้วยกระดาษห้อยระย้า สูงจากพื้นดินประมาณ สี่ห้า เมตร ที่หัวเสาแต่ละหัวเป็นเรือนยอดเล็กๆสำหรับใส่โคมไฟได้ เพราะเห็นคนเริ่มเดินจุดไฟเหล่านั้นกันแล้ว เวลานี้เป็นเวลาใกล้ค่ำ พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง ท้องฟ้าเป็นสีแดงส้ม พวกเราเดินมาถึงซุ้มประตูทางเข้าสถานที่แห่งนั้น ซึ่งเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่ ซุ้มประตูแบบนี้มีการตกแต่งประดับประดา เหนือซุ้มประตูด้วยรูปแกะสลักของเทพต่างๆ เท่าที่เห็นก็มีทั้งพระพรหม พระนารายณ์ เหล่าเทวดาทั้งหญิงทั้งชาย ทำจากไม้แกะสลัก ปิดด้วยทองคำเหลืองอร่าม เมื่อเดินพ้นประตูเข้ามา ยิ่งทำให้ผมรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ ตลอดแนวทางเดินที่พุ่งตรงไปยังปราสาทไม้หลังใหญ่ ที่มีหลังคาซ้อนลดหลั่นกันหลายๆชั้นนั้น พื้นปูลาดไปด้วยก้อนอิฐ สองข้างทางมีเสาไม้ที่แกะสลักอย่างสวยงาม ด้านบนมีประทีปโคมไฟ ที่ขณะนี้ถูกจุดจนสว่างไสวไปตลอดทาง ที่พื้นด้านล่าง มีตะเกียงดินเผาขนาดเล็ก มีไส้ที่ทำจากฝ้ายโผล่ขึ้นมา เพื่อจุดให้บริเวณทางเดินสว่าง และมองไปยังอาคารที่อยู่ปลายทาง รอบตัวอาคารก็มีการจุดไฟตามช่องต่างๆโดยรอบ ทำให้อาคารหลังนี้สว่างไสว ดูแล้วมีมนต์ขลังอย่างมาก ทางด้านขวาของปราสาทมีกำแพงกั้นเป็นสัดส่วน ช่วงกลางของกำแพงนั้น มีประตูทางเข้าสู่เรือนที่สร้างด้วยไม้อย่างประณีต จำนวนหลายร้อยหลัง คำนวณจากสายตาแล้วน่าจะเรียกว่าเป็นหมู่บ้านได้เลย เมื่อถึงตรงนี้ทุกคนต่างเดินแยกย้ายกันเข้าไปในบ้านของตนเอง ผมเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง เมื่อไปถึงก็มีคนรับใช้นำน้ำสำหรับล้างเท้ามาให้ และภรรยานำผ้าชุบน้ำมาให้เช็ดหน้า พอเข้าไปในบ้านซึ่งมีลักษณะเป็นครอบครัวใหญ่ เพราะมีเรือนขนาดเล็กหลายหลังปลูกต่อๆกัน ดังนั้นในบ้านหลังนี้จึงเต็มไปด้วยญาติพี่น้อง มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่รวมกัน ไม่นานนักผมก็ได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นมา เป็นเสียงระฆังที่คุ้นหูมาก เพราะมันเหมือนกับเสียงระฆังที่ดังเป็นกิจวัตรแบบเดียวกับวัดในพุทธศาสนา ที่เขาตีเมื่อถึงเวลาทำวัด ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น เมื่อได้ยินเสียงระฆัง พราหมณ์ทุกคนก็เดินออกจากบ้าน ไปยังอาคารหลังใหญ่ เมื่อเดินขึ้นไปบนอาคาร ซึ่งสงวนไว้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น มีลักษณะยกพื้นใต้ถุนสูง บนนี้เป็นพื้นไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆ แต่ละแผ่นมีความกว้างไม่น้อยกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร อาคารหลังนี้มีเสาไม้ขนาดใหญ่ เรียงรายกันนับร้อยต้น ทุกต้นมีภาชนะใส่น้ำมันไข เพื่อจุดไฟส่องสว่าง บรรจุอยู่ในโคมกระดาษที่เสียบอยู่ ทั้งสี่ทิศของทุกเสา จึงทำให้ภายในอาคารนี้สว่าง ด้านหลังของศาลานี้ มีปราสาทหรือพระปรางที่ก่อด้วยอิฐดินฉาบปูน ภายในมีประติมากรรมหินแกะสลัก เป็นเทวรูปขนาดใหญ่ สูงราว ห้าถึงหก เมตร ประทับยืนมีสีหน้าสีมือ แต่ละมือถือสิ่งของไม่เหมือนกัน เทวรูปนี้เห็นได้ชัดว่า แกะจากหินแกรนิต เบื้องล่างของเทวรูป มีเครื่องบูชามากมาย ทั้งพานพุ่มดอกไม้สด และเทวรูปขนาดเล็ก เรียงรายเป็นร้อยๆองค์ เมื่อเดินขึ้นไปบนศาลา ก็พบกับเหล่าพราหมณ์จำนวนมาก นั่งรออยู่ก่อนแล้ว คำนวณจากสายตาน่าจะมีเป็นพันคน ผมและคณะเดินตรงไปยังที่นั่งที่อยู่ปลายสุด ตรงกลางมีตั่ง ซึ่งเป็นที่นั่งของคนพิเศษตัวใหญ่ตัวหนึ่ง คณะของผมจะมีเบาะส่วนตัว อยู่ถัดจากตั่งตัวใหญ่พิเศษนั้น ซึ่งนับดูแล้วมีทั้งหมด สิบหก ที่นั่ง พวกเราจึงรีบเดินไปนั่งประจำที่ ไม่นานนักพราหมณ์อาวุโสผู้หนึ่ง ก็เดินออกมาจากด้านหลังของหมู่เทวรูป อายุน่าจะราว เจ็ดสิบ ปี แต่ยังดูแข็งแรงคล่องแคล่ว ผิวพรรณผ่องใส ดวงตาเป็นประกาย กิริยาท่าทางดูมีเมตตา ขณะที่เขากำลังเดินมานั่งที่ตั่งตัวใหญ่นั้น พราหมณ์ทุกคนก็พร้อมใจก้มกราบเขา จากนั้นพราหมณ์อาวุโสก็พนมมือและเริ่มบทสวดอะไรสักอย่าง ทันทีที่เสียงสวดนำของเขาจบในวรรคแรก พราหมณ์ทุกคนก็เปล่งบทสวดออกมาพร้อมกัน เสียงของคนหนึ่งพันคนจึงดังกระหึ่มไปทั่วทั้งศาลา และน่าจะดังก้องออกไปยังบริเวณใกล้เคียง ที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ด้วย ตัวผมเองก็สวดร่วมไปกับเขา และดูเหมือนว่าผมจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสวด เพราะผมรู้สึกว่าตัวเองจำบทสวดทั้งหมดได้เป็นอย่างดี ซึ่งใจความของบทสวดนั้นเกี่ยวกับการสรรเสริญพระพรหม การสวดครั้งนี้ใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงจึงจบลง หลังจากนั้นพราหมณ์อาวุโสก็เปิดโอกาสให้ไต่ถาม และรายงานบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นประจำวัน โดยเป็นการสนทนาระหว่างผม และเพื่อนอีกสิบห้าคนกับพราหมณ์อาวุโสเท่านั้น ซึ่งพราหมณ์แต่ละคนจะมีลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด หรือเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาอีกสิบหกคน ดังนั้นเวลาประกาศเรื่องของส่วนรวม พราหมณ์อาวุโสจะสื่อสารกับพวกเราทั้งสิบหกคน เพื่อให้ไปสื่อสารกับลูกศิษย์อีกสิบหกคน และลูกศิษย์ทั้งสิบหกคนนั้น ก็ไปสื่อสารกับลูกศิษย์ของเขาอีกสิบหกคน ต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเวลานั้น คือเวลาที่เราทุกคนได้มานั่งรวมกันเป็นพันๆคนก็ตาม แต่ลักษณะการสื่อสารยังคงเป็นเช่นนี้ เพราะคนหนึ่งคนไม่สามารถสื่อสารให้คนทั้งพันคนเข้าใจได้ในเวลาเดียวกัน เนื่องจากยังไม่มีเครื่องขยายเสียง คนที่อยู่ใกล้หน่อยก็อาจจะพอได้ยินที่พราหมณ์อาวุโสพูดเหมือนกัน แต่เขาก็ต้องรอให้พราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์มายืนยันกับเขาอีกที ฉันมีเรื่องจะแจ้งกับพวกเธอ วันพรุ่งนี้ฉันจะเข้าเฝ้าพระปเสนทิโกศล เพื่อแจ้งกับพระองค์ว่าฉันจะขอออกบวช เสียงของพราหมณ์อาวุโสพูดกับพวกผมทั้งสิบหกคน ทันทีที่จบการสนทนาประจำวัน ท่านโพเชครับ พราหมณ์อาวุโสท่านนี้เป็นใคร ทำไมเขาถึงพูดว่าต้องการจะออกบวชอีก ตอนนี้เขาก็อยู่ในสถานะที่ไม่ต่างจากนักบวชอยู่แล้ว ไม่ใช่หรือครับ เท่าที่รู้มาในศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์ก็คือนักบวชนะครับ ผมถามท่านโปเช พราหมณ์อาวุโสนี้มีชื่อว่าภาวรี เขาเป็นเสมือนพี่น้องร่วมสาบานกับพ่อของเธอ ซึ่งเป็นพราหมณ์ที่รับใช้พระเจ้าแผ่นดิน มาตั้งแต่รุ่นพ่อของพระเจ้าปเสนทิโกศล นั่นคือพระเจ้ามหาโกศล เมื่อพ่อของเธอตายไปแล้ว และสิ้นรัชสมัยของพระเจ้ามหาโกศลแล้ว ภาวรีพราหมณ์ผู้นี้จึงกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ของทั้งเธอและของทั้งพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เป็นลูกด้วย เขาตอบ และที่เธอสงสัยว่า พราหมณ์ก็เป็นนักบวชอยู่แล้ว ทำไมต้องออกบวชอีก หน้าที่ของพราหมณ์อาวุโสท่านนี้ คือมหาปุโรหิตและราชครู ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องแก่พระราชา เป็นนักปราชญ์ประจำราชสำนัก เป็นทั้งครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆ ให้กับบุตรธิดาของพระราชา เป็นผู้สืบทอดองค์ความรู้จากคัมภีร์พระเวทต่างๆ ให้กับพราหมณ์รุ่นต่อๆไปอย่างพวกเธอ เป็นโหรหลวง คอยตรวจดวงชะตาให้กับทั้งพระราชาและบ้านเมือง รวมทั้งเป็นผู้กำหนดฤกษ์ยามในพิธีกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในวัง พระราชาจะไปไหน ทำอะไรกับใคร จะต้องมาปรึกษาภาวรีก่อนเสมอ ว่าสมควรมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นพราหมณ์อาวุโสนี้จึงมีบทบาท หน้าที่ และมีเรื่องที่ต้องพิจารณาตัดสินมากมาย อีกเหตุผลหนึ่ง ที่พราหมณ์ยังไม่ถือว่าตนเองเป็นนักบวช เพราะยังครองเรือน มีภรรยา มีลูก แต่ทำงานที่ไม่เหมือนกับคนทั่วไปคือ เป็นตัวแทนให้ผู้คนได้ติดต่อกับเทพเจ้า ทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อสักการะพระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ และเทพองค์อื่นๆ ความรู้สึกของพราหมณ์อาวุโสในเวลานั้นคือ ต้องการตัดขาดจากเรื่องราว หรือภารกิจทุกอย่าง เพื่อไปแสวงหาความสงบ จะได้บรรลุเป้าหมายสูงสุดในชีวิต นั่นคือการค้นพบสัจธรรม และเข้าถึงสภาวะนิพพาน ท่านโพเชอธิบาย แสดงว่ายังมีศาสนาอื่นที่ไม่ใช่พราหมณ์ แทรกอยู่ในช่วงเวลานี้อีกหรือครับ เขาถึงต้องการไปออกบวชอีก ผมถาม ที่จริงเวลานี้มีพราหมณ์อยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือพราหมณ์ที่ใช้ความรู้จากตำรา เป็นพราหมณ์ปุโรหิตที่มีความรู้จากที่ร่ำเรียนมาตามหลักสูตรต่างๆ เป็นเจ้าแห่งพิธีกรรม มีพิธีรีตรองมากมายที่ยึดติดเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อยู่ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับที่เป็นภาพของผู้ทรงศีล สำหรับผู้ที่จะมาเป็นพราหมณ์ได้ จะต้องถือศีลแปดข้ออย่างเคร่งครัด นุ่งห่มด้วยผ้าขาวตลอดเวลา เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ มีการวัดมาตรฐานความรู้ จากการสอนในวิชาต่างๆ เพื่อจะได้เลื่อนขั้นเป็นระดับ ใครที่สอบได้ครบทุกชั้น จะได้รับการยกย่องเป็นครูบาอาจารย์ สามารถตั้งสำนักและมีลูกศิษย์ได้ โดยมากพราหมณ์พวกนี้จะมีความใกล้ชิดกับกษัตริย์เชื้อพระวงศ์ มหาเศรษฐีและชุมชนเมืองเป็นหลัก เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน ถ้าในความหมายของคำว่าศาสนา ที่เธอกำลังพูดถึง พราหมณ์ประเภทแรกนี้ ถือว่ามีความเป็นศาสนามากที่สุด เพราะมีรูปแบบเป็นสถาบันที่ชัดเจน